สวัสดีทุกท่านอีกรอบนะครับ คลิปนี้อาร์ตก็จะพามานะใช้ claude.ai นะครับในการคิดคำคมทุกท่านเนาะคำคมก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราควรที่จะต้อง ลงในเพจด้วยนะถามว่าธุรกิจประกันเนี่ยทุกท่านครับมันเป็นธุรกิจที่ต้อง push หรือว่า pull ครับมัน push หมายความว่าเราต้องส่งความรู้ออกไปส่งข้อมูลออกไปเพื่อให้ลูกค้าตระหนักถึงความสำคัญของประกันเนาะเราก็จะคิดคำคมครับทุกท่านเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเอ๊ะเออความประกันมันก็สำคัญเห็นแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยประกันนี้มันสำคัญนะครับผมโดยเราไม่ต้องคิดเองนะเราใช้ claude.ai เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปที่หน้าจอนะฮะ นะครับผมเนาะอันนี้หน้าจอครับเราก็ง่ายๆเลยทุกท่านเนาะเราก็ช่วยคิดเนี่ยช่วยคิดคำคม นะเกี่ยวอ่าช่วยคิดคำคม ช่วยคิดนี่ดีกว่าทุกท่านสิบ คำคม ความสำคัญของประกันโรคร้ายแรงสั้นๆนะครับผมอ่านแล้ว กระแทก นะกระแทกใจ แล้วอยากซื้อประกัน โรคร้ายแรงทันทีนะนะลองดูดีว่ามันจะคิดให้เราได้ยังไงนะครับผมเนาะ โรคไม่ร้ายแรง เราดูว่ามันจะให้ เวอร์ชันฟรีบางทีมันอาจจะไม่ให้ไม่ครบสิบแต่อ่านี่ครบสิบอ่าครบสิบเสร็จปุ๊บเรามาอ่านกันทุกท่านโรคร้ายแรงไม่เลือก เจ็บใครเนาะมันภาษาแปลนิดนึงนะประกันช่วยคุ้มครองชีวิตเมื่อมีโรคร้ายแรงมีประกันคือมีทางรอดเอ้ยอันนี้ work นะรักตัวเองซื้อประกันโรคร้ายแรงไว้คุ้มครองได้อยู่โรคร้ายแรงคือสงครามกับร่างกายประกันคือกำลังพล มันหลักแหลมว่ะ <laughs> มันคิดดีกว่าเราอีกเนาะไม่มีใครปลอดภัยจากโรคร้ายมีประกันดีกว่าเสียใจนะครับสุขภาพดีแต่โรคร้ายแรงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ประกันช่วยได้จริงไหมจริงนะเอาโอเคไปต่อชีวิตนี้มีค่าประกันโรคร้ายแรงคุ้มค่า นะคุ้มครองคุณค่าชีวิตนะคมว่ะเมื่อเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงประกันช่วยผ่อนคลายภาระค่ารักษาได้อยู่ลงทุนสำหรับอนาคตที่มั่นคงประกันโรคร้ายแรงตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์จ้าโอเคเตรียมพร้อมสู้โรคร้ายด้วยประกันโรคร้ายแรงที่คุ้มค่า work ไหม เด็ดนะครับทุกท่านเนาะอันนี้เราก็ไปโพสต์ได้เลยแล้วก็ไปทำรูปได้นะเดี๋ยวอาร์ตก็โดยปกติแล้วครับเนาะเราทำอย่างนี้ก่อนนะเบื้องต้นนะทุกท่านถ้าแบบไม่ทำรูปเลยนะ copy นี้มานะครับผม แล้ว copy แล้วก็ไปที่เพจตัวเองเนาะไปที่เพจตัวเองนี่ครับฟังก์ชันหนึ่งที่ทุกท่านต้องใช้นะครับผมเนาะโพสต์ลงไปครับ แล้วก็ เป็น text แล้วก็เป็น color อย่างเงี้ยทุกท่าน เนี่ย อันเนี้ย เข้าถึงโคตรดี ทุกท่านโพสต์ไว้เลยครับเอาไอ้สิบอันเนี้ยมาตั้งโพสต์ไว้เลยแล้วก็เอาไอ้สิบเนี้ยไปทำรูปก็จะได้ยี่สิบคอนเทนต์แล้วนะ พอจะเห็นภาพไหม คอนเทนต์ง่ายไหมครับผมทำง่ายแล้วนะเนาะเรามี trick เนาะอาร์ตให้ trick ทุกท่านไปแล้วเนาะคอนเทนต์มันจะไม่ตายแล้วทุกท่านจะไม่ไม่ตายกับเกี่ยวกับแบบไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมเนาะอันนี้ก็ตั้งไว้ได้เลยนะหรือว่าจริงๆแล้วทุกท่านมันก็ต้องเข้าไปหลังบ้านเนาะตรงนี้คือจะเป็นหลังบ้านเมื่อกี้อาร์ตไปตั้งไว้แล้วไอ้ห้าโพสต์ที่เราทำไว้นะทุกท่านเนี่ยไปตั้งไว้เลยนะครับผมเนาะสักอาร์ตอะถ้าโพสเช้าเนี่ยแปดโมงบ่ายโมงแล้วก็ห้าโมงเย็นนะครับอันนี้สิบโมงนี้ก็ตั้งไว้นะมันเป็น default ขึ้นมานะครับอาร์ตจะเน้นเร็วนะครับอาร์ตก็อ่ะเนี่ยตั้งไว้เลยพรุ่งนี้สักวันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วกันเนาะ ยี่สิบเอ็ด แปดโมงนะฮะแปดโมงแปดโมงแปดโมงนะ โพสลง ไอ จี ไว้ด้วยนะครับผมปุ๊บนะฮะแล้วก็ตั้งไว้สีแดงนะครับผมเนาะแปดโมงเนาะดูหน้าตามันประมาณไหน เนี่ยทุกท่านแล้วก็กำหนดเวลาโพสเลยครับ เห็นไหม ตารางทุกท่านนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยใช้ประสิทธิภาพ Facebook อย่างมีประสิทธิภาพนะทุกทุกท่านตรงเนี้ยตั้งเวลาไว้เลยนะครับผมแล้วก็ทำให้เสร็จภายในเนี่ยสัปดาห์หนึ่งนะครับแล้วค่อยแล้วทุกท่านก็เอาเวลาไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอย่างอาร์ตเนี่ยถามว่ามีเวลาทำไมมีเวลามาอัดเพราะว่าอาร์ตเนี่ยทำพวกนี้ไว้ทุกท่านทำพวกนี้ไว้นะครับแล้วก็ลงไปเป็นเดือนเลยทุกท่านจะเห็นว่าเนี่ยมันจะพร่องแค่นิดเดียวเองเนาะอาจจะไปอยู่อีกเพจหนึ่งนะตอนนี้แต่เนี่ยเพจประกันของโตเกียวเนาะอาร์ตก็ทำไว้นะครับทุกท่านก็จะเห็นว่าอาร์ตก็จะทำไว้เสร็จปุ๊บอาร์ตก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นเนี่ยแหละครับเป็น trick การทำงานนะอ่าทุกท่านมาโพสต์ต่อไป อ่ะโพสต์ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยตั้งเวลาไว้เลยเนี่ยทำทุกวันเลยทุกท่านเนี่ยโพสต์ไว้ให้ลูกค้าดูแบบเฮ้ยมีอะไรตลอดเวลาเนาะเออไอคนนี้มันขยันโพสต์เว้ยอะไรเงี้ยครับผมเนาะเอาตั้งไว้แปดโมงนะครับผมแปดโมงเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอีกอันนึงเป็นในนั่นนะแล้วดูหน้าตามันจะเป็นไง เนาะ ทำเป็นสองบรรทัดอย่างนี้ ตึ๊ดๆหมุนใหม่ นะแล้วก็กำหนดไว้เลย เนี่ยทุกท่านไอไอเนี้ยเข้าถึงดีเข้าถึงดีเดี๋ยวมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นวิดีโอทุกท่านเดี๋ยวอาร์ตก็ในอนาคตจะต้องสอนแหละเพราะมันมีอะไรที่จะต้องสอนทุกท่านเยอะมากเลยนะครับผมเนาะอันนี้ยี่สิบสองไปแล้วนะครับไปยี่สิบสี่หน่อยยี่สิบ ไอ้นั้นอย่าไปยุ่งมันยี่สิบสามอย่าไปยุ่งมันดูแล้วมันเต็มแล้วนะครับผม อ๋อก็เนี่ย เอามาโพสต์ครับทุกท่าน ได้คอนเทนต์ทุกวันเดี๋ยวอาจจะต่อยอดเดี๋ยวพาทุกท่านต่อยอดจากไอ้ตรงเนี้ยแล้วเอาไปทำรูปทีเดียวสิบรูปปุ้งเลยนะครับผมโคตรง่ายนะ ใครเจออาร์ตคนนั้นโชคดีนะเพราะว่าอะไร สอนหมดจ้าอืม มาดูไป นะครับผม อันนี้ก็ทุกท่านพอจะเห็นภาพนะครับ ก็ตั้งไว้ทุกวันไปนะครับผมเนาะ เนี่ยมี สิบ คำคมก็ได้ สิบ วันแล้ว โอ้ชิลมากๆเลยนะครับผมเนาะ ใส่ไว้ทุกวัน โพสต์ไว้ทุกวันนะครับผมเนาะ จริงๆแล้วตั้งไว้ว่าวันละสามโพสต์นะ ถ้าไม่เหนื่อยเกินไปแปดโมงบ่ายโมงแล้วก็ห้าโมงเย็นเนาะ อาร์ตอาร์ตทำทฤษฎีนี้นะทุกท่าน แต่จริงๆแล้วมันจะมีเวลาที่แนะนำเนาะ แต่อาร์ตคิดว่านะ อันเนี้ยอย่าง Facebook มันแนะนำหรือว่าอะไรเนี่ย อย่างสองทุ่ม ไอ จี อย่างเงี้ย ทุกท่านก็ตามเขาได้นะเนี่ยสองทุ่ม ไอ จี เนี่ยก็มันดีอยู่แล้วครับ ทุกท่านตามเขาที่เขาแนะนำมันดีอยู่แล้วนะฮะ นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ claude dot เอ ไอ ในการ คิดคำคม อ่า เนาะ ใครอยากจะคิดคำคมประกันเด็ก คิดคำคมประกันสุขภาพ คิดคำคมการออมเงินเนี่ย ก็ใช้อย่างเงี้ยนะครับทุกท่านเนาะ อย่างนี้เองง่ายๆ เดี๋ยวอาจจะมาเจาะต่อยอดตรงนี้นะครับทุกท่านเนาะ อาจจะพาทุกท่านไปทำรูป แล้วตอนนี้เป็นการทำรูปที่แบบนะเขาเรียกว่า bulk edit ก็คือทำทีละสิบรูปเลยนะครับผม เดี๋ยวอาจจะทำทีละยี่สิบห้ารูปนะครับผม หรือว่าสามสิบรูปให้ทุกท่านดูเลยนะ ทุกท่านจะรู้สึกว่า โคตรว้าวอ่ะคุณอาร์ตนะ อันเนี้ยจริงๆทุกท่านคลิปถัดไปไปดูกันด้วยนะครับผมเนาะ ต่อจากนี้เลยนะครับผมเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกท่าน อ่า ดีไว้นิดนึง อ๋ออ๋ออ๋อ ขอกลับมาหน้าจอหน่อย อ่า นะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทรงคุณค่าอีกอันหนึ่งนะครับ ที่อาร์ตตั้งใจมากๆ แล้วก็ในอนาคตครับ ฝากไว้ว่าถ้าใครอยากเรียนนะครับ อยากมีคอร์สนะครับ อาร์ตก็ได้เตรียมสามคอร์สไว้นะครับผม คอร์สมือใหม่เลยจับมือทำเลยนะครับ คอร์ส อ่า ระดับกลางและคอร์สแบบ advance นะครับ สามคอร์สในอนาคตนะ แต่ตอนนี้ยังนะครับผม แต่คิดไว้ว่าน่าจะต้องมีแหละ เพราะว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยเข้ามานะ โทรมาจากอุดร อุบล ขอนแก่นนะครับ โทรมาจากใต้นะ อยากเปิดคอร์สแบบมีคอร์สแบบเป็นคอร์สออนไลน์ไหมคุณอาร์ตลงมาสอนที่ใต้ไหมขึ้นไปอีสานไหมอ่าตอนนี้ยังนะจ๊ะแต่ยังก็ดูจริงๆแล้วไล่ดูใน YouTube อาร์ตก็ได้ประโยชน์แล้วนะครับ แต่ในอนาคตมีครับทุกท่านน่าจะต้องมีแหละ แต่เป็นคอร์สที่แบบคอร์สน่ารักน่ารักอะนะครับผมเนาะแบบไม่ต้องแพงมากนะครับให้ดูทุกท่านไว้เรียนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันในคลิปถัดไปว่าอาจจะพาทำอะไรอีกนะครับผมเนาะทุกท่านจะว้าวมากๆในคลิปถัดไปครับผม